องค์พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่
ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม พระวจนะของพระเจ้าในฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อที่ แปด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเยซูคริสต์ยังทรงเหมือนเดิมในเวลาวานนี้ และเวลาวันนี้ และต่อต่อไปเป็นนิจการ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ปัญญาจารย์บทที่หนึ่งข้อที่สองได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ปัญญาจารย์กล่าวว่าอนิจจัง อนิจจัง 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 สารพัดอนิจจัง และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สุภาษิตบทที่สามข้อที่หกได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงพักสงบอยู่ในเราเถิด ลูกเอ๋ย จงลืมความกังวลของโลก แล้วให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราผู้เป็นองค์อิมมานูเอล ให้การสถิตอยู่ด้วยของเราโอบล้อมเจ้าไว้ด้วยสันติสุข จงเข้ามาลี้ภัยในเราผู้เป็นป้อมปราการนิรันดร์ของเจ้า เพราะเราเหมือนเดิมทั้งเมื่อวานนี้ และวันนี้และตลอดไปเป็นนิจ ลูกเอ๋ย หากเจ้าใช้ชีวิตโดยให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เหตุการณ์ในแต่ละวัน ซึ่งเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เจ้าก็จะพบว่าตัวเองกำลังกล่าวถ้อยคำของซาโลมอนซ้ำไปซ้ำมาว่า อนิจจัง อนิจจัง สารพัดอนิจจัง ทุกๆวันของเจ้าจะมีความหมายหากเจ้าเดินไปด้วยกันกับเรา จงเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเข้ามาใช้เวลาเพียงลำพังกับเรา ให้ใจของเจ้าสัมผัสได้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา แล้วหนทางข้างหน้าเจ้าก็จะเปิดออก พร้อมให้เจ้าออกเดินไปทีละก้าว ลูกเอ๋ย จงจับมือของเราเอาไว้เถิด และพึ่งพาในเรา แล้วเราจะทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ